เราเก่ง ท้องรอเรื่องนี้มาสักพักแล้ว ถ้าใครเห็นในช่องเราก็จะมีตอนที่เราคุยตัวอย่างของ Monkey Man ซึ่ง ผมพูดได้เลยว่า ถ้าใครได้ดูตัวอย่างชอบหนังแอ็คชั่น มันไม่มีทางที่จะไม่อยากดูไม่ได้อะมีแอ็คชั่นดิบๆ มุมกล้องแปลกๆ แล้วก็วัฒนธรรมแบบอินเดีย เราตื่นเต้นกับทุกอย่างเลย มันเลยทำให้เราเกร็งหน้าท้องรอ Monkey Man มาหลายเดือนเลย
แล้วในที่สุดเราก็ได้ดู Monkey Man
เออ
กระแสดีนะ ถึงอาจจะไม่ได้ดังมาก แต่ก็ถือว่าเรียกว่าได้รับการตอบรับที่โอเคแล้วกัน ก็เลยต้องดูสักหน่อยแล้วกัน
อืม
Monkey Man
อืม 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 เนื้อเรื่องเป็นไงอะ
เนื้อเรื่องมันพูดถึงเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่ ในอดีตแล้วกันนะ ที่ครอบครัวเขาเนี่ยโดนผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นเนี่ยนะไล่ที่แล้วก็ฆ่าครอบครัวเขาตายหมด แล้วก็เก็บความแค้นมา จนโตเป็นหนุ่มอ่ะ แล้วก็วางแผนล้างแค้นกลุ่มคนที่ ทำร้ายครอบครัวเขาทำร้ายชุมชนเขา แต่ว่ากลุ่มพวกนั้นน่ะกลุ่มคนพวกนั้นมันคือกลุ่มผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นน่ะเป็นนักการเมืองเป็น กูรูศาสนาเป็นตำรวจอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วไอเด็กข้างถนนตัวเล็กๆคนเนี้ย จะสู้ด้วยอะไร นี่คือคอนเซปต์ของหนัง Monkey Man ละกัน
จริงๆแล้วเราเห็นหลายอย่าง background ตัวละครหนังจะค่อยๆพาเราเห็นชีวิตของพระเอกเนี่ย ค่อยๆไปทีละส่วนทีละส่วน
พูดอย่างนี้ละกันว่าสุดท้ายแล้วหนังเรื่องนี้อย่างที่เราคุยตั้งแต่เราดูตัวอย่างคือมันขายเป็นแอ็คชั่นเลย
อืม
แล้วก็ไม่ได้คาดหวังเนื้อเรื่องว่าจะต้องซับซ้อนอะไรเลยแค่แอ็คชั่นเอาอยู่ก็พอแล้ว ที่เราคุยกันว่ามันคือ John Wick เวอร์ชันอินเดียก็รับได้
อ่า
แต่พอไปดูในหนังจริงๆหนังเรื่องนี้มันคือหนังดราม่าที่มีแอ็คชั่นนิดเดียว
อืม
แล้วไอ้คำว่าแอ็คชั่นดิบๆเถื่อนๆเนี่ยมันก็ยังทำไม่ถึงขนาดที่เราคาดหวังจากตัวอย่างนะ
อืม
แต่ส่วนที่เป็นดราม่าทำได้ดี
อ่า
ไม่ได้ดีมากแต่มาตรฐานโอเคเลยอะ ที่เล่าเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่มีปัญหาโดนทำร้ายมีบาดแผลในใจ อดีตอันขมขื่นแล้วก็ความแค้นเก็บคลั่งอยู่ในใจจน ระเบิดออกมา กลายเป็นการล้างแค้นอะไรเงี้ยซึ่งวิธีการเล่าของมันเป็นหนังดราม่าเพราะการล้างแค้นการต่อสู้มันไม่ได้แบบ แอ็คชั่นเลือดเดือดถล่มตึกระเบิดภูเขาเผากระท่อม หรือแม้แต่ว่า ให้ตัวละครมันเก่งขนาดที่แบบคนดูสะใจกับการล้างแค้นยังไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่พระเอกมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเก่งเหมือน John Wick เนี่ยไม่ใช่เลย
ไม่ใช่มันให้ความรู้สึก real ก็คือ สมจริง ไปโง่ๆก็โดนตบโง่ๆไม่มีแผนไม่มีอะไรก็พลาด
อืม อ่า
ทรมานเจ็บปวดแสนสาหัสจนคนดูแบบเอ๊ะนี่ไม่ใช่หนังแอ็คชั่นแล้วแหละนี่มันคือหนังดราม่าที่ตัวละคร ไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นแต่ด้วยความโกรธด้วยความแค้นแล้วทำไปโดยพลการแล้วก็โดนเล่นงานมาแล้วก็มาตั้งหลักใหม่ หา เรียกว่าฝึกวิชาหรืออะไรก็แล้วแต่นะแล้วมันก็ไม่ได้เล่าแบบเป็นหนังแอ็คชั่นที่แบบโอ้โหไปได้ครูบาอาจารย์ไปได้ฝึกอะไรมาแล้วกลับไปล้างแค้นใหม่มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
อ่า
แต่ว่ามันเป็นกึ่งละกันกึ่งผสมคือถ้าเล่าเป็นดราม่าก็คือดราม่าที่ดีแต่พอมีแอ็คชั่นอย่างเงี้ยแอ็คชั่นเข้ามาแล้วมันกลายเป็นว่าแอ็คชั่นที่มันใส่มามันรู้สึกว่ามันเป็นแค่องค์ประกอบเป็นส่วนเสริมแค่นั้นเองมันไม่ได้เป็นจุดเด่น ที่จะทำให้มันตื่นเต้นได้ แต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องมันเป็นการกัก คือถ้าเป็นดราม่ารู้สึกว่าถ้ามันเล่าไปเชิงดราม่ามันก็เล่าได้เรียกว่ารันทดเลยล่ะการต่อสู้วิธีการเอาชนะหรืออะไรก็แล้วแต่มันเล่าเป็นทางเรียกว่าทางชีวิตได้เลยอะ
อืม
แต่พอมันเอาแอ็คชั่นไปใส่เนี่ยมันก็เลยแบบเรายังรู้สึกว่ามันโดดๆนะคือไม่สุดสักทางอะดราม่าก็ไม่สุดแอ็คชั่นก็ไม่สุดแต่มีทั้งสองอย่าง
เออ
ปนๆกันอยู่ในหนังเรื่องนี้ละกัน
ส่วนสำคัญคือผมรู้สึกว่า ทั้งๆที่ผมคิดว่าเราไม่ควรรู้สึกกับจุดนี้นะแต่ผมดันรู้สึกว่าหรือเราอาจจะต้องเข้าใจกรอบวิธีคิดแบบสังคมในอินเดียเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ยผมมีความรู้สึกแบบนั้นเพราะว่าบางทีกลุ่มคนที่ช่วยพระเอกเงี้ย มันดูเหมือนเต็มใจจะช่วยโดยที่แบบคือเหมือนเห็นแล้วแบบตกหลุมรักแต่แรกพบแบบไอ้หนูมึงเป็นคนดีคือเราไม่เข้าใจเหตุผลอย่าง
อืม
John Wick เรารู้เนาะมันมีกลุ่มใต้ดินเรารู้อยู่ว่ามันมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างมีการทำพันธสัญญาบางอย่างอะไรเงี้ยแต่หนังเรื่องนี้
อืม
Monkey Man มันวางตัวเองเป็นหนังที่จะเสียดสีสังคมอินเดียประมาณนึงว่า
อืม
เฮ้ยคนอินเดียมีคนชนชั้นบนกับชนชั้นล่างอยู่อะไรเงี้ยและชนชั้นล่างอยู่กันแบบไหนและทำไมถึงเลือกช่วยไอ้พระเอกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าหรือเราต้องเข้าใจ วิธีคิดเขาอีกหน่อยว่าคนพวกนี้ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือยังไงหรือจะเป็นคนกลุ่มน้อยหรืออะไรเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยหนังมันจากที่คิดว่าจะเป็นหนังแอ็คชั่น common น่ะเข้าใจง่ายๆเหมือน John Wick ที่เราดูใช่ไหม เราดู
อืม
John Wick เราก็เฮ้ยมันง่ายตรงที่ว่า John Wick มันกลายเป็นโดนฆ่าหมาโดนหยามศักดิ์ศรีง่ายๆตรงไปตรงมา common sense โอเค ล้างแค้นจบ แต่อันนี้มันดูเหมือน สงครามชนชั้นประมาณนึงเขาอยากจะใส่เรื่องโสเภณีบางอย่างเรื่องผู้หญิงที่ต้องทำงานสีเทาๆบางอย่างอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่า หรือมันต้องเข้าใจบริบทเขาขึ้นอีกหน่อยอะไรเงี้ย
เราว่ามันให้น้อยไป
อืม
คือ จริงๆมันควรให้นะอย่างที่บิ๊กบอกแหละว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจสังคมเขาอะแต่หนังต้องนำเสนอให้เราเข้าใจ อย่างโลกของ John Wick เนี่ยคนดูเข้าใจได้เพราะหนังมันค่อยๆเล่าค่อยๆให้รายละเอียดโลกของ John Wick
อืม
ถามว่าเรื่องนี้จริงๆคำว่าโลกของสังคมอินเดียคนดูต้องรู้จักไหมเรามองว่าจริงๆหนังต้องเล่าให้เราเข้าใจ
เออเออเออ
ว่า ความขัดแย้งคืออะไร กลุ่มคนกลุ่มไหนบ้างที่มันเก็บกดความข้ามแค้นอยู่ภายในชุมชนใครบ้างที่อยู่เป็นเบื้องล่างของสังคมแล้วมีใครมาจุดประกายเขาก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้อะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งมุมมองเนี้ยเรารู้สึกว่ามันสามารถที่จะให้ดีเทลได้มากกว่านี้ ถึงแม้ว่า อาจจะมองได้ว่าคุณต้องเข้าใจสังคมอินเดียแต่เราก็ยังรู้สึกว่าแม้จะเป็นสังคมอินเดียเองอ่ะการที่จะมีปัญหาระหว่างชนชั้นอ่ะ มันก็ยากที่คนดู ทั่วไปจะเข้าใจไง
เออเออ
เรายังมองว่าเรื่องนี้จริงๆเนื้อหามันออกแฟนตาซีนิดๆนะ
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ได้ดู realistic ขนาดนั้นนะโลกที่มัน set up โลกอาชญากรโลก ใต้ดินอะไรของเขาเนี่ยเรายังรู้สึกว่ามันสามารถให้ detail ให้คนดูอินได้ง่ายๆนะสำคัญสุดคือความขัดแย้งระหว่างชนชั้นเนี่ยคืออะไร เพราะว่าเรากำลังจะได้เห็น การลุกขึ้นสู้ของคนที่โดนกดดันมาโดยตลอด ซึ่งมันใส่ไว้บางมากถ้าใส่ตรงนั้นไว้เยอะแล้วฉากไคลแม็กซ์มันจะเจ๋งมากไง
อ่าอ่าอ่า
มันจะเหมือนกับปลดแอกกลุ่มคนที่โดนดูถูกโดนเหยียดหยามโดนหยามศักดิ์ศรีกลุ่มคน
เออ
เรียกว่าอะไรอ่ะกลุ่มคน ชนกลุ่มน้อยที่โดนสังคมรังเกียจถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือในสังคมเขาอะระดับจัณฑาลอะ
เออเออเอออืม
ที่ไม่ได้รับการยอมรับที่ไหนเลยอะ
อืมอืม
ซึ่ง มันก็เป็นไปในสังคมที่น่าสนใจอยู่แล้วไง
อืม
แต่ว่ามันเหมือนตัวผู้กำกับเองอย่างเดฟ พาเทลเหมือนจะกัก กลัวว่าคนดูจะต้องเข้าใจรากฐานอะไรเยอะขนาดนั้นแล้วพยายามตัดทอน detail ที่มันจะเป็นสภาวะสังคมเรารู้สึกว่าเขาเหมือนพยายามจะวางตำแหน่งหนังเรื่องนี้เนื้อเรื่องหรือกลุ่มคนในหนังเนี่ยให้มันเป็น ระดับกลางๆอ่ะถ้าเป็นมาเฟียก็เป็นมาเฟียที่ประเทศไหนก็มี
เออ อ่า
ไม่ใช่มาเฟียอินเดียนี่คือมาเฟียที่ไหนก็ได้ค้ามนุษย์ค้ายาเสพติด
อ่า เออ
เป็นผู้มีอิทธิพลที่อ้างอิงกับตำรวจอ้างอิงกับนักการเมืองอะไรเงี้ยแต่ก็ยังเหยียบขาหนึ่งอยู่ในสังคมอินเดียที่แบบเฮ้ยผู้นำทางจิตวิญญาณนะจะเป็นผู้นำที่เกี่ยวข้องกับสังคมเกี่ยวข้องกับการเมืองนะ โลกใต้ดินที่มันเกี่ยวกับ เรื่องของชนชั้นวรรณะนะมีนะ
อ่า
มันเลยกักไงระหว่างความเป็นสากลจ๋าๆที่แบบเฮ้ยนี่องค์กรมาเฟียแบบ John Wick
เออ
นี่คือองค์กรมาเฟียแบบในหนังฮ่องกงกับมาเฟียแบบ อินเดียที่มันมีสังคมอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งเรารู้สึกว่ามันผสมกันยังไม่ลงตัวละกันที่คนดูเลยไม่เข้าใจว่าโลกของ
เออ
Monkey Man อ่ะมัน dark ขนาดไหน
อ่า
แล้ว ทำไมคนกลุ่มนี้ถึงต้องลุกขึ้นสู้แล้วมันไม่ใช่แค่ตัวพระเอกคนเดียวด้วยนะ แต่ว่าสังคมทั่วไปมันทนไม่ได้แล้วที่โดนกดอยู่ขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ
คนดูยังไม่เข้าใจถึงพลังตรงนี้ละกัน
เออไม่งั้นเราก็จะไม่รู้สึกว่ามันมีความต่างยังไงคุณดูมาเฟียฮ่องกงก็อีกแบบคุณดูยากุซ่าญี่ปุ่นอีกแบบ
อืม อืม
เอ
อืม
ยากุซ่าญี่ปุ่นนี่ชัดเจนเลยมีความต่างมีวัฒนธรรม มี seniority บางอย่างที่มันไล่ขึ้นไปถึงระดับโชกุนอะไรแบบอย่างนั้นอ่ะคือ เราเข้าใจอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันเหมือนจะใส่ผสมเรื่องพวกนี้ด้วยอะนะว่า
อืม
เฮ้ย มันมีผู้นำทางจิตวิญญาณอยู่ทำตัวเองเป็นเหมือน เจ้าอาสมเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยเป็นศาสดาอะไรเงี้ยผู้นำลัทธิอะไรเงี้ย
กูรู อา อืม
ซึ่งผมว่าตรงเนี้ยมันยังไม่ฉีกออกไปชัดเจนขนาดนั้นว่า Monkey Man แม่งสุดว่ะคือแบบมาเฟียอินเดียแม่งน่ากลัวว่ะอะไรเงี้ยคือตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนอ๋อตำรวจเหมือนมีเงินก็ซื้อตำรวจเป็นมาตรฐานทั่วไปซึ่งมันก็เลยจากที่เราฮือฮาตอนแรกมากว่า
อืม อืม
ชิ้นนี้จะเป็นการผสมแอ็คชั่นกับวัฒนธรรมแบบอินเดีย ครั้งแรกที่เราแบบโหเฮ้ยมันจะเอาจริงเหรอวะเนี่ยมันก็เลยไม่รู้สึกแบบนั้นขนาดนั้นถามว่ามันมีไหมนะพยายามจะใส่
อืม
inner หรือใส่จิตวิญญาณของความเป็นอินเดียกับไอตัวพระเอกเนี่ยใส่พอสมควรตั้งแต่เปิดเรื่องเลยแล้วกัน เล่าเท้าความถึงรามเกียรติ์วรรณกรรมหนุมานทศกัณฐ์อะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ connect กับพระเอกแบบตรงไปตรงมาขนาดนั้นเหมือนเป็นเรื่องเล่านิทานอะไรเงี้ยแต่มันยังไม่ได้เปรียบเทียบเรื่องเหล่านี้กับชนชั้นของอินเดียความเฉพาะตัวของอินเดียขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
มันยังไม่ถึงขนาดนั้น
มันได้แค่กลิ่นแล้วกันได้แค่กลิ่นแต่ว่ายังไม่ได้แก่นของความเป็นวัฒนธรรมอินเดียอีกส่วนหนึ่งนะที่เรารู้สึกว่าโอเคความเฉพาะตัวอาจจะเรียกว่าน้อยไปหน่อยแล้วกันจากภาพลักษณ์ที่เรามองว่าน่าจะมีสูงอะมันเลยไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้น อีกอย่างหนึ่งก็คืองานแอ็คชั่น
เป็นไง
ที่สุดท้ายแล้วก็แค่พอผ่านใช้คำนี้นะแล้วก็เรายังมองถึงว่าวิธีการนำเสนอของตัวผู้กำกับเองด้วยอย่างเดฟ พาเทลเนี่ยนักแสดงคนนี้เนี่ยเขาเลือกที่จะ ใช้แอ็คชั่นที่มันมีสไตล์แบบ handheld แต่ว่าเรายังรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป เยอะจนดูไม่รู้เรื่อง
บางมุมมันเร็วมากจนแบบไม่ได้มีผลอะไรต่อเราขนาดนั้นด้วยซ้ำบางที
ใช่เรามองว่าเป็นความตั้งใจนะโดยเฉพาะครึ่งแรกของหนัง
อืม
ช่วงที่ตัวละครพระเอกของเราเนี่ยยังสับสนวุ่นวายยังงงๆยังทำไปด้วยโทสะไม่มีแผนไม่มีแบบอะไรทั้งนั้นแล้วหนังมันก็นำเสนอเห็นถึงความวุ่นวายของ ตัวละครตัวเนี้ยผ่านมุมมองมุมกล้องนี่แหละแอ็คชั่นเลยดูวุ่นวายมากแล้วดูไม่รู้เรื่องดูจนปวดหัวรู้สึกได้เลยอะ
อืม
แล้วเหมือนกับเป็นการตั้งใจของผู้กำกับที่อยากจะเล่นมุมมองแบบนั้นตอนแรกเราดูไปเอ๊ะมันมีกลิ่นของ Slumdog Millionaire อยู่นะ
อ่า
มุมมองของการถ่ายภาพเมือง
ดิบ
มุมมองของสังคมอะไรบางอย่างมุมภาพนะใช่เลยอะ Slumdog เลยอะ
ๆอืม
แต่พอแอ็คชั่นปุ๊บเนี่ยเขาเหมือนพยายามจะใส่ความเป็นตัวตน แบบหนึ่งเพื่อจะเล่าเรื่องเข้าใจได้ว่ามันคืออารมณ์ของตัวละครแต่เรายังรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปจนเราไม่ enjoy กับแอ็คชั่นเหล่านั้นน่ะ
อืม
ทั้งที่มันทำให้ตื่นเต้นได้เหมือนที่หนังแอ็คชั่นทั่วไปทำนี่แหละแต่เขา เลือกที่จะนำเสนอด้วยความวุ่นวายความสับสนความอลหม่าน
อ่า
ดีขึ้นมาหน่อยคือช่วงหลัง clean ขึ้น
อ่า
หลังจากที่ไปพักฟื้นแล้วกันนะ พระเอกกลับมาตั้งหลักสู้ใหม่เนี่ย วิธีนำเสนอภาพแอ็คชั่นมันเริ่ม clean ขึ้นดูง่ายขึ้นไม่วุ่นวายไม่สั่นน่ะซึ่งมันทำให้เห็นถึงการต่อสู้ที่เข้าใจท่วงท่าเข้าใจแอ็คชั่นเข้าใจการกระทำมากขึ้นถือว่ามีความหมายนะแต่สำหรับเราแล้วมันน่าหงุดหงิดน่ารำคาญนิดนึงแล้วกัน
อืมอืมอืม อีกนิดนึงคือแอ็คชั่นผมรู้สึกมันสวยนะการออกแบบท่าทางของเขาเนี่ยโอเคเรื่องมุมกล้องเรารู้สึกเลยว่ามันมีความลูกเล่นเยอะแล้วก็มี การ create ที่ไม่เหมือนที่เราดูปัจจุบันเลยพอสมควรแล้วกันที่จะเลือกใช้วิธีการแบบนี้แต่ว่าอีกอันนึงผมรู้สึกว่าไอการออกแบบดีไซน์การต่อสู้แล้วกันนะค่อนข้างดีพอสมควร
ดีเลยอะเสียอย่างเดียวคือดูไม่ออกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่คือ คิวบูอะไรทุกอย่างเนี่ยดีเลยอะ แต่ผมติดตรงที่ว่า ด้วยความที่เราอยากเข้าใจอะไรที่มันง่ายกว่านั้นนิดนึงอะเรารู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เราอยากจะได้เพิ่มอะ มันก็ได้แต่ไอ้ส่วนที่แอ็คชั่นอะแต่อารมณ์ความรู้สึกประกอบอะเช่นพระเอกเราคือมันโดนไล่ที่โดนเผาโดนอะไรแล้วแต่ความเจ็บปวดเนี้ยมันไม่ได้ถูกขยายหรือให้เราเข้าใจเห็นภาพบริบทสังคมเยอะขึ้นอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้แรงส่งตอนที่เราดูแอ็คชั่นน่ะ ภาพมันสุดยอดมากนะผมพูดได้เลยแบบแอ็คชั่นแบบท่วงท่าที่ออกมามันสุดยอดมากนะ แต่ว่ามันคำว่าสะใจอะถึงใจอะ ยังไม่ขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเหมือนเราไม่รู้บริบทรอบๆตัวของพระเอกอะไรขนาดนั้นสังคมอะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆแล้วมันง่ายๆแค่นั้นแหละว่าพระเอกมีปมความแค้นเรื่องบ้าน แต่จริงๆแล้วพอหนังมันเปิดให้เห็นสภาพสังคมอะ มันดูเหมือนจะมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นที่มันเป็นความรู้สึกที่กดทับมากกว่านั้นน่ะ เราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยเดี๋ยวขออยากรู้ก้อนนั้นก่อนได้ไหมก่อนที่จะต่อยหนักๆขนาดเนี้ยที่เราต้องรู้สึกไปกับการกระทำของพระเอกเนี้ย มันเหมือนยังขาดอะไรไปบางอย่างหนังเหมือนมันจั่วมาละสภาพสังคมหรืออะไรต่างๆเราอยากรู้มากกว่านั้นเพื่อที่เราจะได้ enjoy กับแอ็คชั่นแบบเต็มเปี่ยมอะแต่ John Wick มันง่ายไงมันหมาตายแล้วก็หมาเนี่ย
<chuckles>
connect กับเมีย แล้วก็จบง่ายๆเราไม่มีคำถามในเนื้อเรื่องรองในส่วนแรงผลักดันของ John Wick อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเหมือนตัวพระเอกอะมันจะมีแรงผลักดันบางอย่างอีกส่วนที่มันมากกว่าแค่มึงมาเผาบ้านกูแต่ว่ามันเหมือนจะมีอะไรมากกว่านั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าไอ้แรงส่งที่เวลาเราเห็นฉากแอ็คชั่นอะผมว่ามันควรจะมีแรงส่งมากกว่านี้
คือจริงๆพล็อตเรื่องส่วนเนี้ย story ของพระเอกมันโอเคอยู่แล้วการที่จะล้างแค้นให้กับแม่ที่โดนฆ่าตายอย่างไม่ยุติธรรมเนี่ย
อืม อืม
มันน่าจะ เป็นแรงส่งที่ดีด้วยซ้ำไป
อ่า
แต่มันไม่ขยี้ให้คนดูรู้สึกโกรธไปกับพระเอกไง
อ่า
คือตอนนี้เข้าใจเหตุผลที่ทำ
อ่า
แต่รู้สึกร่วมว่าต้องทำอ่ะไม่เกิดขึ้น
เออ
แล้วยิ่ง มันบ้าเลือดขนาดนี้คนดูต้องรู้สึกคับแค้นใจถึงขนาดแบบเอาเลยเอาเลยคำนี้ไม่เกิดกับหนังเรื่องนี้
เออ
เพราะว่าเราไม่ได้อินกับการนำพาของตัวละครหลักอย่างพระเอกของเราเนี่ยให้รู้สึกคับแค้นใจให้รู้สึกห่วงใยเขาขนาดนั้นนะ ไอ้คำว่าประเด็นสังคมที่มันใส่อ่ะเราเลยรู้สึกกลายเป็นส่วนเกินไป เพราะถ้าว่าเขาขยี้ประเด็นของตัวละครหลักของพระเอกเราจนเราคับแค้นใจตามเนี่ยแค่นั้นพอนะ ไอ้ส่วนเสริมเรื่องสังคมอ่ะมันเป็นบริบทที่ดีแต่ว่าการกระทำเราเข้าใจเราเห็นใจแล้วเราเชียร์ให้เขาเอาคืนให้ได้อ่ะมันไม่เกิดขึ้น
อืม
คือพอบิ๊กพูดถึงเรื่องว่าหนังมันพาดพิงประเด็นสังคมนะเรานึกถึงหนังอินเดียอยู่เรื่องนึงชื่อเรื่องจาวันหนังใน Netflix นี่แหละ
อืม อืม
ซึ่งมันเล่นกับแอ็คชั่นเวอร์แอ็คชั่นแบบบ้าพลังในหนังอินเดีย
เออ
แต่ดราม่า story เนี่ยโคตร work
อืม
แล้วเล่นประเด็นสังคมทุกแง่มุมของสังคมอินเดียนะเรื่องชนชั้นวรรณะเรื่องความรวยความจนเรื่องการโดนกดขี่จากการคอร์รัปชันอะไรเงี้ย แล้วมันใส่ไว้ในตัวละครหลายๆแบบคือเป็นกลุ่มแล้วกันนะกลุ่มตัวละครแล้วกันก็คือมีพระเอกเป็นหัวหน้าแล้วก็ไอ้กลุ่มคนพวกนี้โดนสังคมรังแกมาโดนกฎหมายเอาเปรียบมาจนติดคุก
อืม อืม
แล้วพระเอกเนี่ยเป็นพัสดีที่รวบรวมคนเหล่านั้นมาทำงานเพื่อจะ แก้ปัญหาสังคมอ่ะด้วยวิธีการแบบใต้ดินแบบศาลเตี้ยอะไรเงี้ยนั่นคือคอนเซ็ปต์ของจาวันที่เรารู้สึกว่ามันเวอร์นะเวอร์วังแบบสไตล์หนังอินเดียเลยแต่
อืม
มันก็สามารถเล่าประเด็นสังคมที่ดีได้
อืม
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราดูหนังเรื่องนี้ Monkey Man ที่เห็นตัวอย่างอะ เราก็ คิดว่าอาจจะได้กลิ่นแบบนั้นอยู่บ้าง
อืม
แต่ว่าโอเคสุดท้ายแล้วมันไม่ถึงตรงนั้นละกัน Monkey Man เรารู้สึกว่ายังเกรงใจคนดูอยู่ว่าถ้าใส่ความเป็นอินเดียมากไปเนี่ย มันจะ ไม่ถึงกลุ่มคนส่วนใหญ่
อืม
เขาก็เลยพยายามจะดึง element ของความเป็นเอกลักษณ์ในสังคมอินเดียออกไปจน เรารู้สึกว่าเอาออกไปมากเกินไปจนมันกลายเป็น ทั่วไปอ่ะ
เออมันดูไม่มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้น
ใช่แล้วก็พอมันขาดการขยี้ประเด็นส่วนตัวของตัวละครอีกอ่ะมันก็เลยอาจจะไม่สามารถที่จะทำให้คนดู รู้สึกไปพร้อมกับพระเอกได้แบบ 100% ก็ได้นะ
เออ คือแม้กระทั่งตอนสุดท้ายผมรู้สึกว่าการขยี้มันก็ยังไม่กลมกล่อมพอหนังเรื่องนี้มันจั่วมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามันจะลิงก์กับรามเกียรติ์ลิงก์กับหนุมานอะไรเงี้ย ผมรู้สึกส่วนนี้ก็ยังไม่เห็นภาพอ่ะ
มัน เนื้อเรื่องของพระเอกอ่ะมันก็คือตำนานนิทานที่แม่เขาเล่าอ่ะแหละมันคือเรื่องเดียวกัน แต่ว่าคนดูไม่ได้รู้สึกยิ่งใหญ่กับสิ่งที่ตัวละครเล่าขนาดนั้นไง
เออเออ
เพราะว่าหนังมันไม่ได้ขยี้แบบเฮ้ยนี่คือเป้าหมายชีวิตมันคืออะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่ค่อยรู้สึกแล้วกันแต่รู้ว่าอย่างที่เราบอกมันคือเหตุผลมันมีเหตุผลตัวละครมีเหตุผลทุกอย่างหนังเรื่องนี้ไม่มีคำว่าผิดตรรกะ
อืม
แต่มันเป็นตรรกะธรรมดาไปหน่อยแค่นั้นเอง
อืมอืม
ที่เราสามารถเห็นในหนังทั่วไปได้อะไรเงี้ยมันเหมือนมีโครงสร้างที่ดีอยู่แล้วอะแต่ว่าการขยี้โครงสร้างแบบที่หนังแนวนี้ทำได้บ่อยๆอะมันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเทียบกันกับ John Wick มันโครงสร้างเดียวกันแต่ John Wick จะมี moment นั่นขนาดขายแอ็คชั่นเยอะนะแต่ว่ามันมี moment ที่ทำให้คนดูเข้าใจตัวละครอย่าง John Wick ที่เบามากนะบางมากเลยนะแต่คนดูเข้าใจ
เข้าใจแค่นั้นให้เต็มเปี่ยมซะ
ใช่แต่ว่าต้องเข้าใจแบบเต็มเปี่ยมอย่างที่พี่บอก
อืม เออ
ขณะที่ Monkey Man เนี่ยโครงสร้างเดียวกันเราเข้าใจแต่ไม่เข้าใจแบบลึกเข้าไปในหาตัวละครอะไม่ถึงขนาดนั้นละกัน
อืมเพราะมันจั่วมาใหญ่
ปัญหาหนึ่งเหมือนกันนะเพราะมันเล่นใหญ่เกินไปก็เป็นไปได้นะ
อืม
คือตอนนี้ตัวหนังเองมันไปไกลมากถึงขนาดแบบระดับประเทศ
เออ
ระดับแบบผู้ปกครองเมืองอาจจะไม่ถึงประเทศนะแต่มันคืออารมณ์ประมาณแบบสสอ่ะ
เออ เออเออเออ
มันใหญ่ขนาดนั้นเราเข้าใจว่าทำไมเขาถึงหยิบเป้าหมายแบบนั้นมาเพราะว่ามันจะเห็นความต่างว่าแล้วไอ้พระเอกตัวเล็กๆคนนี้มันจะสู้กับอำนาจใหญ่โตขนาดนั้นได้ยังไงแต่พอมาเล่นใหญ่ไปมันเลยขาดความน่าเชื่อถืออย่างที่บิ๊กเล่าเราพอจะเข้าใจประเด็นนะว่าถ้ามันบีบเรื่องนี้เป็นการล้างแค้นแบบ
ง่ายๆ
เข้มๆง่ายๆเล็กๆในหมู่บ้านพูดง่ายๆว่าหมู่บ้านเล็กๆอ่ะแล้วมันคือการล้างแค้นแบบเข้มข้นดิบๆเถื่อนๆของพระเอกที่หัวชนฝาอะไรเงี้ยเรายังรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นสเกลให้เล็กลงอ่ะแล้วไปขยี้อารมณ์ของตัวละครว่า
อืม
ความคับแค้นของเขาคืออะไรแล้วอำนาจที่สู้ไม่ได้คืออะไรการต่อสู้ครั้งนี้มันสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาอ่ะมันจะทำให้เราเข้าใจตัวละครได้ง่ายขึ้นถ้าสเกลเล็กลงแต่พอมันใหญ่ขนาดนี้มันก็เลยรู้สึกว่ามันขาดความเข้มข้นแล้วก็ขาดความน่าเชื่อถือด้วยส่วนหนึ่งนะ
อืม ผมไม่รู้จะอธิบายให้เป็นเหตุเป็นผลเข้ากันได้หรือเปล่านะแต่ผมอธิบายแบบนี้ถ้าเกิดตอนที่คุณผู้ชมได้ดู Ready Player One น่ะไอ เวส บ้านมันโดนระเบิดเหตุผลง่ายๆที่มันต้องเอาคืนพวกบริษัทเกมก็คือบ้านมันโดนถล่มแต่หนังให้เราเข้าใจจิตวิญญาณของคนเล่นเกมเข้าไปด้วย เราถึงไม่มีคำถามเลยว่า ต้องเอาคืนไอ้พวก IO พวกนี้ให้ได้ เพราะมึงกำลังดูถูกจิตวิญญาณของเกมเว้ยทำเหมือนมาหาผลประโยชน์กับคนเล่นเกมเยอะเกินไปอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า Monkey Man มันจั่วภาพใหญ่เรื่องสังคมเรื่อง ชนชั้นเรื่องผู้หญิงที่ต้องอะไรต่างๆมันมีด้วยนะคือมันรู้เลยว่าผู้หญิงถูกตกเป็นเบี้ยล่างของสังคมบางอย่างเนี่ยมันมีเรื่องพวกเนี้ยผมเลยรู้สึกว่าเวลาเราดูการแก้แค้นของพระเอกเนี่ยหลังจากนั้นเรารู้สึกเหมือนมันจะไม่ใช่แค่การแก้แค้นระหว่างคนที่เผาบ้านมึงแล้วมันต้องเป็นการแก้แค้นของเบื้องล่างต้องยกระดับคนทั้งสังคมได้อะไรเงี้ย
มันคือการปลดแอกอะ
มันคือการปลดแอกมันคือการต้องแบกรับภาระที่ใหญ่ขนาดนั้น
เออ
มันไม่ใช่การที่มาแค่พูดถึงว่าฆ่าคนที่ฆ่าแม่เราได้สำเร็จก็จบ
อืมอืมใช่ๆ
เพราะมันจั่วใหญ่มาแล้ว Monkey Man จั่วภาพใหญ่เกินไป
อืมก็เป็นไปได้
เลยรู้สึกแบบนี้แต่นั่นแหละทั้งนี้ทั้งนั้นผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันตั้งใจมากนะทั้งแบบคิวบูคิวอะไรมันดีแหละแต่ว่ามันขาดจุดเนี้ยนิดหนึ่งแค่นั้นเองอ่ะให้คะแนน
ก็ถือว่าแค่พอผ่านแล้วกันนะคืออาจจะเป็นเพราะเราคาดหวังด้วยแต่ว่า หนังเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเรารู้ได้ถึงแรงบันดาลใจของผู้กำกับแล้วกันว่าเขาอยากทำอะไร แต่ว่ายังรู้สึกได้ถึงว่ามันยังไม่เข้มข้น ยังไม่ได้สุดทางสักแนวนึงจากแรงบันดาลใจของเขาเราเห็นถึงเขาอยากจะเป็นหนังสะท้อนสังคมเราเห็นเขาอยากทำหนังแอ็คชั่นเราเห็นเขาอยากขายความเป็นดราม่าทำได้ดีทุกอย่างแต่ว่าไม่สุดสักทางละกัน รวมถึงสไตล์ภาพงานคิวแอ็คชั่นก็ตามเนี่ย เราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ย ไอเดียดีหลายสิ่งหลายอย่างงานออกแบบเข้าท่า มุมกล้อง งานดีไซน์แม้แต่ production design นะเรายังรู้สึกเจ๋งดีเราเห็นโลกของ Monkey Man ได้แบบเต็มๆมานะแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพอย่างที่ หนังที่ขายภาพลักษณ์แบบนี้นะ เราคงเทียบกับ Slumdog Millionaire นี่แหละชัดเจนที่สุดที่หนังมันทำให้เราเห็นถึงสภาพสังคมความเป็นจริงอะไรบางอย่างได้ชัดเจนกว่านี้ทั้งที่สไตล์ก็จ๋านะ แต่ว่าเรื่องราวที่เขาสะท้อนมันก็ชัดตามไปด้วยแต่เรื่องนี้ยังขาดๆเกินๆแล้วกันก็ถือว่าไม่ลงตัวขอให้ที่ 6.5 คะแนนครับ
6.5 คะแนน ผมว่า Monkey Man เป็นหนังที่ดูง่ายๆมันง่ายอยู่แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนดูหนังที่ลูบไปแล้วไม่เจอเสี้ยนอะทั้งๆที่คนอื่นมันเจออะผมว่าคุณสนุกไม่ได้ไปจับจดเรื่องประเด็นสังคมอะไรขนาดนั้นถ้าเกิดใครดูและยังคีปความรู้สึกตรงนี้ได้ว่าขอเอามันขอสนุกผมว่าอาจจะยังพอได้แต่กับมนุษย์บางพวกที่ตั้งใจอยากจะไปดูหนังนี้เป็นคอหนังแนวนี้แล้ว
ต้องการความซับซ้อน
ความซับซ้อนแล้วยิ่งคุณดูเท่าไหร่คุณจะยิ่งเห็นลึกเข้าไปลึกเข้าไปอะไรเงี้ย แล้วคุณมาเจอ Monkey Man คุณอาจจะแบบ มันยังรู้สึกอะไรแปลกๆอะไรเงี้ยก็ผมให้กลางๆแล้วกันนะ5คะแนนครับ สิริรวมคะแนน doc หนัง อยู่ที่ 5.7 คะแนน
คือเรายังคิดเลยนะว่าถ้าคนที่ชอบแอ็คชั่นไปดูอ่ะก็อาจจะผิดหวังเพราะแอ็คชั่นไม่ถึงอย่างที่ควรจะเป็นถ้าจะขายแอ็คชั่นหรือถ้าอยากจะไปดูดราม่าสะท้อนสังคมอ่ะมันก็ยังไม่เข้มข้นพอที่จะฟันธงได้ว่า นี่คือ Slumdog Millionaire เวอร์ชันปี 2024 มันก็ไม่ใช่ไง ก็เลย กึ่งๆแล้วกันแต่มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างเห็นเลยว่าเขาตั้งใจอยากจะนำเสนอแต่ว่าเหมือน เลือกไม่ถูกอะว่าจะโฟกัสตรงไหน ไม่ได้เน้นย้ำด้านใดด้านหนึ่งให้มันเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนเฉพาะตัวของ Monkey Man ละกัน
ประมาณนี้ที่เราพูดถึง Monkey Man หนังที่เกรงรอกันมานานนะ ผมว่าก็ยังมีคนอยากไปดูอย่างเงี้ย เพราะมันต่างจริง ตอนที่เราเห็นโปสเตอร์ ตอนที่เราเห็นตัวอย่างมันไม่เหมือนเลยอะรู้สึกว่าโอ้โห นี่มันเรากำลังจะได้ดูอะไรวะเนี่ย มันไม่เหมือนแอ็คชั่นฮ่องกงแน่ๆ เราคิดในใจอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนฮอลลีวูดแน่ๆ หรืออะไรเงี้ย มันจะมีความเฉพาะตัว ไม่เหมือนแอ็คชั่นไทยแน่ๆ แม้กระทั่งอินโดฝั่งพวกไอ The Raid ที่เราดู มันดูไม่คล้ายแน่ๆอะไรเงี้ย ผมว่ามันคงจะมีหลายคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอ ถ้าอยากลองไปลองดูแล้วกัน
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวล doc หนังพูดถึง Monkey Man นะ ใครคิดเห็นยังไง ชอบไม่ชอบบอกเราได้ทั้ง2ช่องทางไม่ว่าเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังนะครับ ก็จะเจอพวกเรานะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือน เวลา doc หนังอัพคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ